สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโรสนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษในส่วนที่เป็น grammar นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น เราตามไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันเลยนะคะ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้ เรื่อง verb like like แปลว่าชอบ เราใช้กริยา like แสดงความชอบและไม่ชอบต่อคำนามนั้นๆ ในที่นี้เราจะใช้กริยา like กับชื่อสัตว์ต่างๆนะคะ วันนี้เรามาทบทวนบทเรียนจากคลิปที่แล้วที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เรื่อง animals เรามาออกเสียงคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ มาเลยค่ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพปลา เราจะออกเสียงว่า fish fish ต่อไป นก ออกเสียงว่า bird bird เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ ลิง monkey monkey ต่อไปเลยค่ะ ช้าง ช้าง elephant elephant ต่อไปเป็นภาพเต่า ออกเสียงว่า turtle turtle เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ภาพยีราฟ ออกเสียงว่า giraffe giraffe ต่อไปเลยค่ะ กบ frog frog ต่อไปเลยค่ะ สิงโต lion lion เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ หมี ออกเสียงว่า bear bear ภาพต่อไปเลยค่ะ ม้าลาย zebra zebra เก่งมากค่ะ ต่อไปเลยนะคะ กระรอก squirrel squirrel ต่อไปเลยค่ะ สุนัข dog dog ต่อไปเลยนะคะ แมว cat cat เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ มด ant ant ต่อไปเลยค่ะ กระต่าย rabbit rabbit สุดท้ายเลยค่ะ เสือ tiger tiger เยี่ยมเลยค่ะ แสดงว่านักเรียนยังจำได้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคบอกเล่ากันนะคะ ประธาน I you we they และนามพหูพจน์ ตามด้วย like ตามด้วย article a an สำหรับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือไม่เติมอะไรเลยสำหรับคำนามที่เป็นพหูพจน์ และอย่าลืมสุดท้ายมีจุด full stop นะคะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคปฏิเสธเลยนะคะ มีประธาน I you we they และนามพหูพจน์ ตามด้วย do not do not หรือเราย่อเป็น don't และตามด้วย like ตามด้วย article a an สำหรับคำนามเอกพจน์ และไม่เติมอะไรเลยสำหรับคำนามที่เป็นพหูพจน์ และจุด full stop มาดูข้อควรจำสักนิดนะคะ Don't forget โดยปกติการพูดถึงความชอบหรือไม่ชอบต่อสิ่งนั้นๆ จะเป็นแบบไม่เจาะจง ดังนั้นถ้าเป็นนามนับได้ เรานิยมใช้รูปพหูพจน์ ฉะนั้นแล้ว วันนี้คำนามชื่อสัตว์ต่างๆ ที่เราจะเรียนวันนี้จะอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ประโยคบอกเล่า I like cats. I like cats. ฉันชอบแมว ประโยคปฏิเสธ I don't like cats. I don't like cats. ฉันไม่ชอบแมว นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคบอกเล่ากับประโยคปฏิเสธ มีอะไรแตกต่างกัน เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ประโยคบอกเล่า You like bird. You like bird. คุณชอบนก ประโยคปฏิเสธ You don't like bird. You don't like bird. คุณไม่ชอบนก ต่อมาเรามาดูโครงสร้างประโยคคำถาม yes no นะคะ หรือเราจะเรียกว่า yes no question นะคะ ประโยคคำถาม yes no เวลาถามเราจะขึ้นต้นด้วย do ตามด้วยประธาน I you we they และนามพหูพจน์ ตามด้วย like และตามด้วย article a an สำหรับคำนามที่เป็นเอกพจน์ และไม่เติมอะไรเลยสำหรับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ และสุดท้ายต้องมี question mark สำหรับการตอบ เมื่อเราชอบ เราจะตอบว่า yes yes ตามด้วยประธาน ประธานนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็นคำถามนะคะ yes ตามด้วยประธาน I you we they และสุดท้ายก็ do แล้วก็จุด full stop แต่ถ้าไม่ชอบ เราจะตอบว่า no no ตามด้วยประธาน I you we they และตามด้วย don't แล้วก็มีจุด full stop นะคะ ส่วนที่เป็นประธานใน yes กับ no อันนี้มันจะอยู่ที่ส่วนคำถามนะคะ เรามาดูข้อควรจำอีกสักนิดนะคะ Don't forget คำว่า don't คือรูปย่อของ do not และเรามักใช้รูปย่อปฏิเสธของกริยาช่วย do not อันนี้เป็น don't นะคะ ในการตอบมากกว่ารูปเต็ม และอีกข้อหนึ่งการตอบเราต้องใช้สรรพนาม I แทน you ที่เป็นประธานในประโยคคำถามเสมอ เรามาดูตัวอย่างของประโยคคำถามกันนะคะ ถามว่า Do you like rabbits? Do you like rabbits? คุณชอบกระต่ายไหม ถ้าชอบเราตอบ Yes, I do. Yes, I do. ถ้าไม่ชอบเราตอบ No, I don't. No, I don't. สังเกตนะคะ ในประโยคคำถามถามด้วย you เวลาเราตอบเราก็จะตอบด้วย I จำได้นะคะ เรามาเข้าสู่ช่วง Let's practice กันนะคะ เรามาฝึกฝนการใช้ประโยคนะคะ จงแต่งประโยคโดยใช้ like และประธานที่กำหนด เด็กๆสังเกตสิ คุณครูให้คำว่า like อย่างเดียวแสดงว่าจะต้องเป็นประโยคบอกเล่านะคะนักเรียนดูภาพที่หนึ่ง คุณครูให้ภาพกระต่าย และกำหนดประธานคือ I นักเรียนต้องคิดแล้วว่ากระต่าย มีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน I เราจะไปวางไว้ที่ไหน ลองดูนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ เราก็จะเขียนว่า I like rabbits. I like rabbits. ภาพที่สองเป็นภาพแมว และประธานที่คุณครูกำหนดมาคือ you แมว มีคำศัพท์ว่าอย่างไรคะ และประธาน you เราจะเอาไปไว้ที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ You like cats. You like cats. เก่งมากค่ะ เรามาดูภาพที่3กันเลยนะคะ เป็นภาพกระรอก และประธานที่ให้มาคือ we กระรอกมีคำศัพท์ว่าอย่างไรคะ และประธาน we เราจะเอาไปวางไว้ที่ไหนในประโยค ลองตอบพร้อมกันสิคะ We like squirrels. We like squirrels. เก่งมากค่ะ ภาพที่สี่เป็นภาพเต่า และประธานที่กำหนดคือ they เต่ามีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน they เราจะเอาไปไว้ที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ They like turtles. They like turtles. เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นภาพที่ห้านะคะ เป็นภาพนก ประธานที่กำหนดมา มี Bill and Joe นก มีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน Bill and Joe เราจะไปวางไว้ที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ Bill and Joe like birds. Bill and Joe like birds. เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกใช้ประโยคปฏิเสธกันนะคะ คำสั่งจงแต่งประโยคโดยใช้ don't like และประธานที่กำหนด ภาพที่หนึ่งเป็นภาพกบ และประธาน I กบมีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน I เราจะไปวางไว้ที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ I don't like frogs. I don't like frogs. เก่งมากค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพช้างและประธาน you ช้างมีคำศัพท์ว่าอย่างไร ประธาน you จะไปวางไว้ที่ไหน ตอบพร้อมกันเลยค่ะ You don't like elephants. You don't like elephants. เก่งมากค่ะ ภาพที่สามเป็นยีราฟ ประธาน we ยีราฟมีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน we จะไปวางที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ We don't like giraffe. We don't like giraffes. เก่งมากค่ะ ภาพที่สี่เป็นภาพสิงโต ประธาน they สิงโตมีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน they จะไปวางที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ They don't like lions. They don't like lions. เก่งมากค่ะ ภาพที่ห้าเป็นม้าลาย และประธาน Anna and Lucy ม้าลายมีคำศัพท์ว่าอย่างไร และประธาน Anna and Lucy จะไปวางที่ไหนในประโยค ตอบพร้อมกันเลยค่ะ Anna and Lucy don't like zebras. Anna and Lucy don't like zebras. เก่งมากค่ะ เรามาฝึกการใช้ประโยคคำถาม yes no กันนะคะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง Do you like fish? Do you like fish? เป็นภาพปลา ถูกกากบาทไหมคะ ไม่ถูกกากบาทแสดงว่าต้องชอบ ตอบเลยค่ะ Yes, I do. Yes, I do. ถาม you ตอบ I ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่สอง Do they like dogs? Do they like dogs? เป็นภาพสุนัข ไม่ถูกกากบาทแสดงว่าต้องตอบ yes ตอบเลยค่ะ Yes they do. Yes they do. ประธาน they ตอบ they ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่3 Do you like monkeys? Do you like monkeys? คุณชอบลิงไหม ภาพถูกกากบาทใช่ไหมคะ แสดงว่าไม่ชอบ เราตอบเลยค่ะ No, I don't. No, I don't. ถาม you ตอบ I ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่4 Do Sam and Jack like bears? Do Sam and Jack like bears? Sam กับ Jack ชอบหมีหรือไม่ หมีถูกกากบาทใช่หรือไม่ แสดงว่าไม่ชอบ ตอบเลยค่ะ No, they don't. No, they don't. Sam and Jack เป็นประธานพหูพจน์ เราแทนด้วย they เราไม่นิยมใช้ชื่อมาตอบนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆทำได้นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว คุณครูมี homework ให้นักเรียนนะคะ เราจะไปทำในหนังสือ English Exercise Grade 1 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 3 หน้า 81 ถึง 82 และแบบฝึกหัดที่ 4 หน้า 83 ถึง 84
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูคิดว่าเมื่อนักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนคลิปนี้ นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดให้คุณครูได้ นักเรียนคนไหนที่ไม่สามารถทำในหนังสือ English Exercise ได้ นักเรียนสามารถที่จะทำในกระดาษ A4 หรือในสมุดก็ได้ คุณครูยินดีค่ะ และอย่าลืมส่งทางแพลตฟอร์มตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนส่งภายในวันจันทร์สัปดาห์ต่อไปเลยนะคะ คุณครูรอตรวจงานของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย